เอาเลยครับวัยรุ่น อ่าวิวอย่างได้ <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพาทุกคนมาฟังเสียงท่อนะครับ ก็อันนี้เพิ่งเลิกเรียนครับ ก็ไม่รู้จะกล้องจะได้ไหม ได้วะ ไม่รู้เลยนะครับ ผมก็ไม่ใช่คนดูเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวจะมาสตาร์ทเลย อันแรกก็ใช้ครีม ครีมมันครีมปากแบนนะครับ ครีมปากอะไรก็ไม่รู้อ่ะนะ ดูกุญแจครับเปิดสวิตช์ ใครจะสตาร์ทก็ต้องมีไอ้ตัวนี้นะ ไม่ไม่ตัวติด นี่นะครับ ไอ้ผ้าหล่นผ้าหล่น เอาประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อย่างดังนะครับ เสียงท่อ ก็โอ้ควันเต็มเลย ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะ